Isuzu D-Max All New Blue Power 1.9L Hilander ปี 2019 นะครับ คันนี้นะ ต้องบอกว่าเลขไมล์ 37,000 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็มาด้วยล้อแม็กแต่งสวยๆเลยทีเดียวนะครับผม ราคาเพียงแค่ 578,000 บาทนะครับผมนะ ใครสนใจนะครับ เอา D-Max สวยๆ เท่ๆนะครับ คันนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับ เรามีโปรโมชั่น 0% นานถึง 12 เดือนนะครับ แล้วก็ขับฟรี 90 วันก็มีนะครับ ดอกเบี้ยดีนะครับ เครดิตดี ดอกเบี้ยถูกสุดๆนะครับ 2.79% เท่านั้นนะ ใครสนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามผมได้เลยนะครับ มาดูตัวนี้ด้วยกันนะครับ เป็น All New Blue Power นะครับ เครื่องยนต์ 1,900 cc นะครับ มาด้วยไฟหน้าโฉบเฉี่ยวเลยทีเดียวนะครับ มี ไฟเลี้ยวแบบใหม่นะครับโฉบเฉี่ยวดูดีมีสไตล์นะครับ ไฟตัดหมอกนะ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ แบบฉบับนะฮะดุๆของ Isuzu เขาเลยทีเดียวนะครับ มีร่องรอยการใช้งานนี่ ขีดข่วนๆเล็กน้อยตรงนี้นะครับ ยังไม่ได้เก็บงานให้นะครับ เดี๋ยวเก็บงานให้อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนนอกนั้นผมถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับสำหรับคันนี้นะ มีจุดเดียวจริง ๆนะครับ กับ Blue Power นะครับ D-Max คันนี้นะ สวยมากนะครับ แต่งมาครบนะครับ ล้อแม็กแล้วก็บันไดข้างนะฮะมีมาครบเลยนะครับผมนะ มาชมโฉมกันนี้ด้วยกันนะฮะ ต้องบอกว่าตัวใหม่เครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันขึ้นเยอะเลยนะครับผมนะ มีแอบแต่งท่อมาด้วยเล็กๆน้อยๆนะครับ นะคันนี้ นี่ สวยมากๆนะครับผม แม็กก็สวยนะคันนี้นะแม็กก็สวยนะครับ แม็กก็สวยยางมิชลินด้วยนะครับ สวยเลยทีเดียวนะฮะยังไม่มีการเก็บสีเก็บงานเก็บรอยอะไรเลยนะครับ เอามาให้ดูแบบเดิมๆ สวยๆกันก่อนนะครับผมนะร้านเราขายแต่รถสวยเดิมราคาถูกนะครับนี่ เราติด1 ใน 5ระดับประเทศเลยนะครับในเรื่องของราคานะครับผมนะ ใครสนใจอะไรยังไงนะครับ ชมคลิปนี้ด้วยกันนะ คันนี้สวยเลยทีเดียวนะครับ คอนโซลต่างๆนะครับ หน้าปัดวิทยุต่างๆ สวยงามนะครับ ต้องบอกว่าเนียบๆเลยนะครับ งานเนียบๆเลยนะครับ เกียร์6 สปีดนะฮะเกียร์6 สปีดนะครับผม แหม ชิวๆนะฮะสบายๆเลยนะครับคันนี้สวยมากๆนะครับ รับประกันสวยเดิมนะครับผมนี่รับประกันสวยเดิมมากๆนะครับ เบาะตัวนี้นะครับ เป็นเบาะหุ้ม แต่งมาอีกทีนึงนะครับ ขาดตรงนี้แต่ว่าข้างในเนี่ยเป็นเบาะผ้านะครับ สวยเลยทีเดียวเดี๋ยวเราแก้ไขให้นะครับ อาจจะถอดไอ้นี้ออกนะครับ มันไม่สวยนะครับนะแต่ว่าเป็นเบาะผ้านะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ ผมนะสวยงามมากนะครับนะหรือท่านใดนะสนใจนะครับ ก็นั้นได้เลยนะครับ นี่ โอเครับประกันรถเดิมสวยนะครับน็อตไม่ขยับนะ สวยเดิม 100%นะครับ เอา1,000,000%เลยดีกว่านะครับนะ นี่สวยผุดๆนะครับ สวยผุดๆสวยมากๆเลยนะครับ มา ผมสตาร์ทรถดูด้วยกัน คันนี้มาด้วยกุญแจนะครับ1ดอกนะครับผมต้องทำเพิ่มกันอีกทีหนึ่งนะฮะ สตาร์ทรถดูกันนะครับ นี่ขนาดรถจอดนานไม่ได้ใช้นะยังสตาร์ทติดง่ายเลยนะครับผมนะ นี่ หน้าปัดแบบตัวใหม่รุ่นใหม่แล้วนะครับผมนี่เป็น แทบจะเป็นดิจิตอลหมดแล้วนะครับผมนะการแสดงเรือนไมล์อะไรต่างๆนะมาดูกัน นะครับกี่กิโลเอ่ยนี่เห็นไหมโหมดรุ่นใหม่ นี่ครับ 37,273 กิโลเมตรนะครับเท่านั้นเองนะสวยนะฮะแล้วก็ไมล์น้อยมากๆนะครับสำหรับเจ้า Isuzu D-Max คันนี้นะครับผมนะ นี่สวยงามนะครับตามท้องเรื่องเลยทีเดียวนะฮะ นี่ นะก็มาด้วยหน้าปัดวิทยุ FM AM นะครับและมีอะไรอีกบ้างดูเดี๋ยวผมดูให้มี USB AUX นะครับ ท่านชอบถามในเรื่องของ โฟนได้นะครับแต่ว่าบลูทูธเกี่ยวกับเพลงไม่น่าจะได้นะครับตัวนี้เป็นตัว L นะโอเค เข้าใจตรงกันนะครับแอร์เป็นระบบ manual นะครับ manual ปรับมือเอานะครับผมเกียร์นะครับ6 speed นะครับเกียร์ R นะครับนี่อยู่ซ้ายมือสุดนะฮะตบซ้ายมือสุดนะครับเกียร์ R กับเกียร์1นะครับเกียร์ R จะมีเสียงถอยนะครับตีดๆนะครับก็ต้องระวังตรงนี้กันด้วยนะครับ โอเคแอร์แบ็ก2ลูกฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับนะครับผมตัวนี้มีอะไรเอ่ยมีช่องวางใส่ของนะครับแล้วก็ช่อง120 วัตต์นะครับ12 โวลต์นะให้เราด้วยนะครับแล้วก็มีเก๊ะเก็บของตรงนี้นะครับ นะ ไปเพิ่มเติมต่อกันได้เลยนะครับผมนะตัวนี้นะครับเป็นปัดกระจกขึ้นลงตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะแต่ว่ารุ่นนี้พับกระจกยังไม่ได้นะเป็นตัว L นะครับยังพับกระจกไม่ได้นะครับภายในสะอาดสวยมากๆนะครับสวยเดิมมากๆเลยนะครับ จุดในนั้นก็คือมีจุดเดียวนะครับที่ผมบอกไปนะครับนะโอเค มาดูเครื่องยนต์กันนะครับ ร้านอยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับยินดีบริการทำสัญญาแล้วก็ส่งรถให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับหายห่วงนะครับ เนี่ยเสียงท่อก็จะดังนิดนึงนะครับรุ่นนี้ปรับท่อมาแต่งท่อมานะครับนี่ก็ถ้าปรารถนาท่อเดิมนะครับไม่ดังเดี๋ยวผมจัดให้นะฮะไม่ต้องห่วงนะครับผมนะ รับประกันรถสวยเดิม 100% ครับหากมีอุบัติเหตุนะครับชนมาแค่คืบเดียวนะครับร้านรับซื้อคืนแล้วก็แถมค่าเสียเวลาให้ถึง 100,000 บาทเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ รับประกันสวยเดิมครับรถไม่มีขยับนะฮะ นี่รับประกันเครื่องยนต์เกียร์6เดือน 20,000 กิโลเมตรนะครับแล้วก็มีจากไฟแนนซ์อีกต่างหากนะครับผมถ้าซื้อกับธนาคารนะครับโอเค ก็ยังไงก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยครับกับ Isuzu D-Max All New Blue Power นะครับ 1.9L นะครับ Highlander ปี 2019 นะครับคันนี้นะเลขไมล์ 37,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมราคาเพียงแค่ 578,000 บาทนะครับผมทำสัญญาถึงบ้านแล้วก็ส่งรถให้ถึงที่กันเลยทีเดียวนะครับสนใจอะไรติดต่อกันมาได้เลยนะครับ 0614744451 หรือแอดไลน์คุยกันที่ RZ444 นะครับผมขอรูปขออะไรเพิ่มเติมกันได้เลยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากมากครับ